เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่า Warau Ars Notoria ซึ่งมันอ่านยังไงผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค มา game start กันครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ detail เนี่ยน่าสนใจนะ เพราะว่าผมดูจากภาพในเกมแบบที่เป็น detail เนี่ยที่แบบว่าเป็นใบโปรโมทเนี่ยครับก็รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมีความแบบเฮ้ยน่าสนใจลายเส้นมันน่าสนใจเพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้รับการออกแบบจากผู้ออกแบบตัวละครจาก Re:Zero เองนะครับนี่ครับเนี่ยลายเส้นมันเหมือนกับในเรื่อง Re:Zero มากเลยนะครับ เหมือนเป๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะมากจริง ส่วนเลือกตัวละครผมจะเลือกเป็นตัวไหนดี ผมว่าเป็นตัวผู้หญิงแหละนะครับ น่าจะเป็นตัวผมยาวหน่อยๆนะเลือกคนนี้แล้วกันเนาะตัวเกมเป็นเกมแนวเล่นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นสายเนื้อเรื่องซะด้วยสิอันนี้เป็นเกมแบบแนว RPG นะครับ เป็นแบบธีมโลกเวทมนต์นะครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นเลย แล้วก็เพิ่งเปิดไปนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลย ใครสนใจก็สามารถจะโหลดเล่นได้นะครับ เป็นเกมที่ต้องเล่นแนวตั้งนะฮะ เนี่ยผมอยากเล่นน้องคนเนี้ยนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ที่ skip ไม่ได้ด้วย ผมหาปุ่ม skip ไม่เจอ โอเค ไปอย่างไวแล้วอยู่ก็เข้ามาที่หน้าล็อบบี้อย่างนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นการสุ่มกาชาก่อนนะครับอันแรกก็จะมีการสุ่มกาชาอะอย่างไวอะไรกันเนี่ย เฮ้ย Striker ว่ะ ตัวละครนี้เป็น Striker แถมสวยด้วยนะครับ ถูกใจ เอาว่ะ เฮ้ย ดูเหมือนจะได้ตัวดีหรือเปล่า ตึม ตึม อะไรเนี่ย รู้สึกมีการแนะนำตัวละครได้เยอะดี อ้าว ตัว rare แน่นอนนะครับ อย่างนี้ ใช่ปะฟึ่มอุ้ยสวยด้วย โอ้4 ดาว เช็ดเคโอ้ยแล้วสวยด้วยนะครับ ถูกใจใช่เลย อันนี้คือธรรมดานะครับ คือไม่มีแบบฉากกับเมื่อกี้ น่าเป็นแค่3ดาว นั่นไง เป๊ะเลยนะครับ Magic Attack อันนี้น่าจะเป็นพวกการ์ดสวมใส่ตัวละครมั้งเนี่ย รูปการ์ดสวยมากนะจริงๆนะครับ ดูดิคือลายเส้นน่ะ อาจารย์แกทำได้ดีมากนะครับทำตัวละครได้น่ารักครับ น่าอวยมากจริง ตัวนี้นะครับโอ้ยตัวนี้ผมชอบเลยอ่ะ คือแบบออกแนวคุณหนูนะ ถือร่มนี่คือแบบมันใช่ มันตรงตามสไตล์แบบความชอบของเรา ไม่ใช่ของเราดิของผมนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ครับก็เป็นหน้าของการเซตตัวละครนะครับ นี่ครับอย่างที่เห็นนะฮะ นี่ผมสามารถจะเซตตัวละครทั้งหมด 4 ตัวละครเลยนะเกมนี้นะครับ โอ้เท่ากับว่าเราก็เซตครบเลยดิ แล้วก็เซตอีก 3 ตัวละคร น่าเป็นแนวการ์ดหรือว่าตัว support นะครับ เนี่ย เป็นอะไร support เกี่ยวกับพวกของเราสักอย่าง ผมสามารถใส่ไปได้ นี่มันล็อกด้วยนะ ล็อกตามสายนะครับ ตัวละครนี้ก็จะต้องใส่เฉพาะตัวนี้อะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยโอ้อันนี้มัน5ดาวเหรอวะ โคตรโคตรเยอะ โอ้ เอาว่ะ ตามนี้ครับ มั่วๆไป แล้วก็เริ่มต่อสู้ครับ ตัวเกมนะครับเป็นเกมแนวที่ค่อนข้างจะลึกลับแล้วก็เงียบๆนะ เพราะธีมแต่ละอย่างของตัวเกมนี่คือไม่ได้มีความแบบระทึกเท่าไหร่ แต่ออกแนวแบบมนๆนะครับ แบบ dark dark อะนะ ถึงจะว่าไปแล้ว Re:Zero ก็เป็นแนว dark อยู่นะ <laughs> ไม่ใช่อยู่นะ นั่นแหละอยู่นั่นเลยแหละ นี่ครับ ภาพในเกม gameplay ก็จะออกแนวนี้เลยนะ เห็นปะเป็นตัวละครจีบีนะครับ น่ารักนะครับ เดินโจมตีอยู่ข้างๆ อารมณ์ให้อารมณ์เหมือนกับคล้ายกับพวก แกรนบูนะฮะ ประมาณนั้นเลย ภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในระดับนั้น ซึ่งก็เหมาะสมกับเครื่องมือถือกับคนญี่ปุ่นที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์นี้นะ พวกแนวตั้งแบบเนี้ยเล่นเงี้ย ผมว่าด่านแรกมันง่ายไปนะครับ เราก็ข้ามมาที่ด่านที่2เลยดีกว่านะครับ เพื่อมาดูว่าด่านที่2นี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การต่อสู้เนี่ยจะเด็ดดวงกับทรวงอกมากแค่ไหน โอ้ ฉากหลังสวยมากนะ ออกแบบฉากหลังมาก็จะดีมาก แต่ผมก็เกลียดเกมแนวตั้งอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยคุ้นชินนะ รู้สึกว่ามันมองเห็นภาพจออะไรได้แบบว่าได้แคบกว่าแนวนอนนะ แต่ก็เข้าใจครับเกมแนวตั้งอย่างนี้นี่กดใช้ skill ใช้ท่าจิ้มไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า skill ของตัวละครมันเต็มนะ เนี่ยสามารถกดใช้ได้ครับปึ๊บ นี่ปึ๊บ มันมีหลอด skill เพิ่มขึ้นอยู่เห็นปะ ถ้ามันเต็มแล้วเราก็สามารถกดใช้ได้เลย เอาละครับ กดไป กดไปใช้หมดครับ อัดแหลก อัดแหลก ไม่รู้อะไรใช้ได้บ้างแต่ว่าผมอัดแหลกเลยตอนนี้ <laughs> แล้วก็จบอย่างรวดเร็ว เร็วมาก มีแค่2 wave ครับอันนี้ โดยรวมนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ก็ผมมองว่าน่าเล่นนะ ผมคิดว่าใครที่ชอบกลิ่นอายแบบนี้นะครับ ก็น่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนอื่นบ้างครับ ก็มีอะไรบ้าง มี pick up นะครับ pick up ก็เป็นการสุ่มกาชาเองนะครับ มาดูว่าสุ่มกาชา11ครั้งจะใช้เพชรทั้งหมด 50 เพชรเหรอ เอาจริง อันนี้คือเพชรธรรมดานะครับ เราก็สุ่มไปนะครับ โอ้ย ดูยังไงว่ามันจะออกของดีเหรอ ต้นไม้มันจะแบบไหน โอ้ยแต่ผมไม่ใช่เว้ย ขนาดเริ่มต้นอยู่แค่เริ่มต้น <laughs> ซุ่มอุ้ยมีไฟ แต่จะดีหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ยหรือมีประกันทองด้วยว่ะ เอาว่ะ อันนี้ก็จืดๆธรรมดาแหละ เห็นอยู่3ดาว บึ๋ง การ์ดอีกแล้ว เราข้ามไป และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับ เป็นการ์ดทั้งหมดเลยทีเดียว ผมสรุปให้เลยกันนะ ผมขอตัดข้ามไปที่ผมสุ่มกาชาไปเมื่อกี้ไปนะครับ ก็สรุปที่ได้มาคือเป็นการ์ดล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้ตัวละครเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณา ก็ลองเปิดดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ส่วนโหมดการเล่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสำรวจกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือหน้าตัวละคร มีการให้สวมใส่แล้วก็จัดอะไรยังไงบ้าง เป็นเกมที่ผมว่าภาพสวยดีนะ ผมชอบนะภาพแนวนี้ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนกับเพิ่มหัวใจให้ว่ะ บึงบึง บึงบึง คือเหมือนกับ mark ว่าเป็นตัวหลักตัวที่อยู่หน้าล็อบบี้อะไรอย่างงี้ป่ะ ลองย้อนกลับดูดิ ใช่จริงด้วยนะครับเนี่ย เป็นการ mark ว่าให้ตัวไหนอยู่หน้าล็อบบี้นะครับ เป็นตัวโปรดของเรา อันนี้เป็นการอัปเกรดนะครับ อะไรสักอย่างเพิ่มขึ้น อันนี้ดูเหมือนจะเป็นพวกเสียงแล้วก็ cutscene อะไรต่างๆแน่ๆเลยเหมือนกับพวกเป็นเนื้อเรื่องตัวละครแบบเนื้อเรื่องเสริมนะครับ อันนี้การ์ดที่เราสวมใส่อยู่นะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนได้ว่าจะเอาอะไรเปลี่ยนเข้าไป ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของเลเวล HP แล้วก็พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันแน่ๆ ตัวนี้เป็นสายป้องกันเหรอเนี่ย เออว่ะ ดูเหมือนเป็นสายรักเลือกโล่นะ ตัวอื่นล่ะ ตัวนี้เป็นสายโจมตีไม่น่าล่ะ นี่ไงครับ พลังโจมตีมากกว่าป้องกันนะครับ แต่ตัวนี้คือพลังป้องกันจะมากกว่าโจมตีนะครับ นี่ มีค่าการเบรกด้วยว่ะนะครับ โอ้ เกมนี้มีการเบรกกันด้วยนะ แล้วก็มีอัปเกรดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะมากมายหมด ต้องเล่นกันไปเรื่อยๆนะ ถึงจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับ โดยการใช้ผล Apple นี่เลเวล8ว่ะ แล้วก็อันต่อไป อันนี้จะเป็นในส่วนอะไรเนี่ย มันเป็นการตีบวกครับเนี่ย เอาตัวละครซ้ำ เอาตัวละครไม่ใช่ตัว เอาตัวละครเศษต่างๆนะครับ มาตีบวกนะครับเนี่ย จาก0นะครับ ก็จะมีขึ้นเป็นบวก1แล้วก็ขึ้นมาแถบๆถ้าเกิดเก็บอันนี้ให้มันครบ5ถึงจะเป็นบวก2แล้วมั้งเนี่ยนะครับ ใช่แน่ๆเลยนะ ชัวร์ ต่อไปอันนี้เป็นพวก น่าจะเก็บหินจาก dungeon ประจำวันมาแล้วก็ปลด max level นะครับเนี่ย มาจากเลเวล70นะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น100เลย ประมาณนั้น ต่อไปหน้าปราสาทตัวนี้คืออะไร เป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับส่งสำรวจปะเนี่ยอันนี้เนี่ยลองดู คืออะไรนะ มาแล้วครับ นี่ อ้าว เป็นการส่งสำรวจจริงด้วยนะครับ อ๋อ เป๊ะเลย อย่างนี้นี่เองนะฮะ โอเค แล้วก็นี้ส่งสำรวจไป จะสำเร็จหรือเปล่าเราไม่รู้ ส่งไปก่อนนะครับ นี่ ถือธนูซะด้วย โอเคนะครับ ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูแล้วไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่ แล้วก็ดูเหมือนจะเล่นง่ายนะครับ ยังไงเพื่อนๆสนใจก็สามารถจะไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ เกมเปิดแล้วนะครับ สามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย การดาวน์โหลดก็ต้องมุดไปสโตร์ญี่ปุ่นนะครับสำหรับ iOS แต่ว่าใครที่เล่น Android เนี่ยก็มีไฟล์ APK ให้นะครับ ที่สามารถจะติดตั้งแล้วเล่นได้เลยนะครับ ซึ่งก็โหลดผ่านจากแอปของ Cool App นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องของ StepPLAY ไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ